ก่อนจะเริ่มคลิปนี้ฝากกดติดตามช่อง DK Autogarage ช่องสำหรับคนรักรถตัวจริงเรานำเสนอข่าวสารรีวิวรถยนต์ใหม่ทั้งในไทยและต่างประเทศแบบละเอียด ลึกชัดพร้อมพาไปดูเทคโนโลยียานยนต์รุ่นล่าสุดแบบเข้าใจง่าย ฝากกดไลค์กดแชร์และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดทุกคลิปรถใหม่จากเรา DK Autogarage วันนี้พามารู้จักรถแฮชแบ็กยอดนิยมรุ่นล่าสุดกับ 2025 MG3 ที่เพิ่งเปิดตัวไปไม่นานมาพร้อมกับการเปลี่ยนโฉมแบบเต็มรูปแบบ ทั้งภายนอกภายในและระบบเทคโนโลยีที่อัดแน่นกว่าที่เคย รถรุ่นนี้ถือว่าเป็นคู่แข่งตัวฉกาจในกลุ่มรถเล็กจากค่ายญี่ปุ่น ด้วยดีไซน์ที่ทันสมัยสปอร์ตและราคาที่จับต้องได้ เริ่มจากดีไซน์ภายนอก MG3 ใหม่ปี 2025 มาในรูปลักษณ์ที่ดูเฉียบคมและลงตัวมากขึ้น กระจังหน้าทรงใหม่แบบตาข่ายพร้อมกรอบสีดำเงาเสริมด้วยไฟหน้าเลดแบบโปรเจคเตอร์ที่มีเส้น Daytime Running Light แบบเลดทรงโฉบเฉี่ยวเส้นสายของตัวรถให้ความรู้สึกพุ่งไปข้างหน้า โชว์ความสปอร์ตชัดเจนล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ขนาด 16 นิ้วให้ความรู้สึกพรีเมียมด้านท้ายของรถก็ไม่แพ้กันไฟท้ายเลดทรงตัว L กลับหัวติดตั้งสปอยเลอร์พร้อมไฟเบรกดวงที่ 3 และกันชนท้ายที่เสริมความดุดันด้วยดีไซน์แบบสปอร์ต ภายในห้องโดยสารของ MG3 รุ่นใหม่นั้นถือว่าเปลี่ยนไปมาก พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันทรง D-cut เบาะหนังผสมผ้าแบบใหม่พร้อมลวดลายตัดเย็บสีตัดสายตาแผงคอนโซลกลางมาพร้อมหน้าจออินโฟเทนเมนต์ระบบสัมผัสขนาด 10.25 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายหน้าปัดแสดงผลแบบ Full Digital ขนาด 7 นิ้วมีระบบปรับอากาศอัตโนมัติพร้อมหน้าจอแสดงผลดิจิทัล และช่องชาร์จ USB Type C ทั้งด้านหน้าและด้านหลังเพิ่มความสะดวกสำหรับผู้โดยสารทุกที่นั่ง ในด้านขุมพลัง MG3 ปี 2025 ใช้เครื่องยนต์เบนซิน 1.5 ลิตรแบบ 4 สูบ Dual VVT มีกำลังสูงสุดประมาณ 110 แรงม้าแรงบิด 140 นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ CVT ที่พัฒนาใหม่เน้นความนุ่มนวลและประหยัดน้ำมัน ระบบช่วงล่างด้านหน้าแบบ MacPherson Strut ด้านหลังแบบ Torsion Beam ปรับจูนใหม่ให้ขับขี่มั่นใจมากขึ้นกว่าเดิม เหมาะทั้งการขับในเมืองและนอกเมือง อัตราการสิ้นเปลืองเฉลี่ยอยู่ที่ราวๆ 18-20 กิโลเมตรต่อลิตรตามการทดสอบจากทางโรงงาน ในด้านระบบความปลอดภัย MG3 ใหม่ถือว่าให้มาแบบครบครันไม่แพ้รุ่นพี่ ไม่ว่าจะเป็นระบบเบรก ABS EBDBA ระบบควบคุมการทรงตัว ESP ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน HSA กล้องมองหลังพร้อมเส้นกระยะระบบเตือนคาดเข็มขัดนิรภัยทุกที่นั่ง และถุงลมนิรภัยคู่หน้าในรุ่นท็อปอาจมีเพิ่มเซ็นเซอร์ถอยหลัง และระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ ซึ่งถือว่าเป็นฟีเจอร์ที่ดีมากสำหรับรถระดับราคานี้ สำหรับใครที่กำลังมองหารถยนต์ขนาดเล็กที่มีความคุ้มค่า ราคาไม่แรงแต่ได้ฟังก์ชันระดับพรีเมียม MG3 ปี 2025 ถือว่าเป็นตัวเลือกที่น่าจับตามองมาก โดยเฉพาะกลุ่มวัยรุ่นวัยเริ่มทำงาน หรือใครที่ต้องการรถสำรองไว้ใช้งานในเมือง ด้วยดีไซน์ที่ทันสมัยภายในที่ใช้งานง่ายเทคโนโลยีครบครันและที่สำคัญคือการรับประกันจากทาง MG ที่ให้ถึง 5 ปีหรือ 150,000 กิโลเมตร ก็ช่วยเพิ่มความมั่นใจให้กับเจ้าของรถได้อีกระดับ MG ยังให้ความสำคัญกับการเชื่อมต่อและดิจิทัลไลฟ์สไตล์ของผู้ขับขี่ มีระบบ iSmart ที่อาจติดตั้งในรุ่นสูงช่วยให้ควบคุมฟังก์ชันต่างๆของรถผ่านแอปพลิเคชันมือถือ ตั้งแต่การล็อกปลดล็อกตรวจสอบสถานะรถไปจนถึงสั่งเปิดแอร์ก่อนขึ้นรถ ถือว่าเป็นฟีเจอร์ล้ำๆที่หลายค่ายยังไม่มีในรถระดับเดียวกัน ปิดท้ายสำหรับคนที่ยังลังเล MG 3 ปี 2025 ไม่ได้เป็นแค่รถสำหรับการเดินทาง แต่ยังเป็นไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่ที่ชอบความแตกต่าง มีสไตล์และต้องการความสะดวกสบายในทุกวัน หากคุณกำลังมองหารถที่ตอบโจทย์ทั้งฟังก์ชัน ราคาและความเท่ MG 3 อาจเป็นคำตอบของคุณ อย่าลืมกดติดตามช่อง DK Autogarage เพื่ออัปเดตข่าวรถใหม่รีวิวจัดเต็มและสาระด้านยานยนต์จากทุกมุมโลก เราจะพาคุณไปชมรถใหม่ทุกสไตล์ก่อนใคร กดกระดิ่งไว้เลยจะได้ไม่พลาดคลิปรถเจ๋งๆแบบนี้ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ